ก่อนบ่ายคลายเครียด
คุณพอจะมีโทรศัพท์ไหมคะขอเกณฑ์ยิ้มหน่อยสิคะ
ได้ครับได้ครับ
โทษทีนะคะ
ไม่เป็นไรครับใช้ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาครับครับ โอ้ยอย่าดึงครับอย่าดึงครับหนังยางอันนี้อย่าดึงผมเอารัดแบตเตอรี่ไว้ครับ เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับคือใช้ของถนอมนะครับไม่อยากให้มันพังเร็ว
นี่รุ่นไหนคะเนี่ย
อ๋อรุ่นล่าครับ
ล่าสุด
ล่าช้าครับ
โทรได้นะคะ
โทรได้ครับ เป็น
084
ครับ
เลข4มันเสียนะคะ
อ๋อเลข4เสียคุณก็กด2บวก2สิครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะไว้
ฮะ
เลข8เสีย
เลข8เสีย
ค่ะ
คุณก็ จะกดเลข4ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กดเกินเหรอครับ
ค่ะ
งั้นคุณก็กด4แล้วก็ลบ4ครับ
4 ลบ 4นะคะ
ครับ
100 คูณ 100ไหมคะ
โอ้ย ไม่ใช่เล่นหวยเบอร์อะไรครับบอกผมเดี๋ยวผมโทรให้ครับ
ค่ะ 357
357
11
11
38
38เอามายิงหัวใครแล้วครับ
โอเค
ติดแล้วครับ
ติดแล้วนะคะ
ครับ
ฮัลโหล
โอ้ย
ฮัลโหลเข็มคะ แกนมาถึงแล้วเข็มอยู่ไหนอะ
อ๋อผมอยู่ในเต็นท์
อ้าวโถ เข็มพูดอะไรอย่างนั้นล่ะเต็นท์มีเยอะแยะไปหมดเต็นท์คุณเป็นยังไงเล่า
อ๋อเต็นท์กลางหิมะสีน้ำเงิน
นี่เต็นท์กลางหิมะมันก็มีแต่เต็นท์กลางหิมะทั้งนั้นแหละแล้วก็ที่นี่มีแต่เต็นท์สีน้ำเงินทั้งนั้นแหละ
แต่ของผมเป็นสีน้ำเงินปนสีเหลือง
อุ้ยเต็นท์ที่นี่มีแต่สีน้ำเงินปนเหลืองหมดเลยค่ะ
โอ้คุณสังเกตดิเต็นท์สั่นๆนะเต็นท์ที่สั่นๆนะ
นี่เข็มเต็นท์ที่เนี่ยสั่นทุกอันแหละไม่รู้เข้าไปทำอะไรกันเต็นท์สั่นทุกอันเลยค่ะแล้วคุณอยู่เต็นท์ไหนล่ะคะ
ปะโถเอ้ยคุณก็เดินมาหน่อยเดียวแค่นั้นเองอะ
แล้วอยู่ตรงไหนล่ะ
เต็นท์ผมจะอ้าวเกณฑ์
เข็ม
แล้วเฮ้ย เดี๋ยว นี่คุณเอื้อ คุณมาทำไมอะใครใช้ให้คุณมา
อย่าไปว่าเขาค่ะคือเกณฑ์น่ะให้คุณเอื้อมนั่งเครื่องมาเป็นเพื่อนนะคะนะอย่าไปว่าเขาเลยเนี่ยคุณเอื้อก็ใจดีใจดีนี่นะคะ เกณฑ์อุตส่าห์ตีตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับให้เขาด้วยอะค่ะ
ไปกลับสิครับคือเขานั่งเครื่องคนเดียวไม่ได้เขากลัวแล้วครับแล้ว
นี่
หนูเล็กไปไหนฮะไม่ได้มาพักที่เดียวกันเหรอครับ
เออ
ก็จะ เฮ้ย หนูเล็ก
คะ
เป็นอะไรผมก็เซอะกระเซิงทำไมหน้าแดงกล่ำแบบนั้นน่ะ
อุ้ย คุณเอื้อ
เป็นอะไรเนี่ยทำอะไรอะ
คือเอากระเป๋าไปเก็บแล้วมันหนาวแล้ว
แล้วหน้าไม่แดงๆนะคะ
หน้าแดงคือ หิมะกัดค่ะ
อ๋อคงจะหนาวหิมะอาเซ่
แล้วคุณเกณฑ์มาทำไมคะเนี่ย
ก็คือว่าเขมเขาให้เกณฑ์อะ นั่งเครื่องตามมาว่าแต่เขมจะให้เกณฑ์ตามมาทำไมก็ไม่รู้ว่าให้เกณฑ์มาทำไมอะ
เออ เกณฑ์แต่งงานกับผมนะครับ แต่งงานกับผมนะครับเกณฑ์
แต่งงาน
เข็ม โอ๊ยสบาย
โอ๊ย คุณจะดีใจเลยนักหนานี่มันเป็นความจริงไม่ใช่ความฝันฟังให้ดีผมขอเกณฑ์แต่งงานครับ
จริงเหรอคะ
จริง
ตกลงค่ะ
<laughs>
เขมคะคุณทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย ในเมื่อเมื่อกี้เราเพิ่งจะ
เพื่ออะไร เพื่ออะไร เดี๋ยวพอกลับไปเมืองไทยแล้วนะผมจะไล่คุณออกเพราะผมไม่ต้องการเลขาแบบคุณ
เข็ม คุณทำกับฉันอย่างนี้นะ ฉันเกลียดคุณ
หนูเล็กหนูเล็ก นี่คุณเข็ม คุณไปทำอะไรให้หนูเล็กเขาเกลียดคุณเหรอครับ
คือหนูเล็กเขาแอบรักผมอยู่เขาคงไม่พอใจมั้งที่ผมขอคุณเกณฑ์หลงแต่งงาน
ว่าแต่จริงนะคะเข็มเราจะแต่งงานกันจริงๆนะคะ
จริง เอางี้ว่าครับคุณเกณฑ์หลงครับเดี๋ยวคุณเข้าไปในเต็นท์นะครับ
เข้าไปทำไมคะ
ผมจะสอนบทเรียนก่อนวิวาห์ให้กับคุณ
จะสอนบทเรียนก่อนวิวาห์
ครับ
ต่อหน้ากูเนี่ยนะ
ไม่ ในเต็นท์ครับ คุณไม่มีสิทธิ์
งั้นเข้าไปเลยนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
เข้าไปก่อนนะคะ
ไม่อย่าไปยุ่งกับเขา
อ๋อค่ะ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 
ไม่เกี่ยวกับเขา ครับผมเชิญครับ
อะไรเดียว
โอ้ย
ใจเย็นๆสิครับบอกทางผมก่อนผมจะกลับไปที่โรงแรมในเมืองได้ยังไง
เฮ้ย โน่นคุณเห็นไหมคุณดูทางโน้นโน้นน้องมาทางโน้น โอ้ยอะไรเนี่ยคุณเอื้อ
ผมหนาวผมอยู่ตรงนี้ผมหนาวใจผมยืนอยู่คนเดียวเหรอ
ฮะเอื้อ แล้วอยู่คนเดียวเหรอไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก
หนาว
เดี๋ยวผมจะเข้าไป
ฮะ
อยู่ตรงนี้คุณไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงนี้ผมจะเข้าไปอย่ามายุ่งกับผม ไอ้นี่นะคุณเป็นไงเป็นไงสมอตอนไหม
โอ้โหอะไร เมื่อกี้หนาวไม่ไหวแล้วเริ่มร้อนเริ่มร้อนโอ้ย
ทีนี้ไปครับเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยไป
ไอ้ เอาไอ้ไอ้ไอ้
ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยคุณ
อ้าว
เฮ้ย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 
อะไร
อะไรอ่ะ คุณเอื้อเข้าไปตอนไหนคะ
คือผมจะเข้าเปลี่ยนเกงครับจะใส่ bodysuit ฮะ อะไรคุณวิ่งออกมาไหมเมื่อกี้พึบพับอะไร
สปาติกังจะปิวปิ้ว
เฮ้ย ทำไม
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้อะไรอะคะ
ไม่ผมจะไปดึงคุณออกมาผมบอกว่าคุณยังนอนนี่ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคุณกระเป๋าของคุณเสื้อผ้าของคุณอยู่ที่โรงแรมครับ
เชิญเชิญ
ทำไมเหนื่อยๆอย่างนั้นล่ะคะ
ไปนะครับ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวมานะเดี๋ยวเกณฑ์มานะ
เจ็บจะไม่หาย
อะไรนะ
นี่แล้วไปต่างประเทศไปโดนอะไรมาหน้าถึงเป็นอย่างนี้ลูก
โดนกัดอะ
อ๋อโดนหิมะกัด
หมาในกัด
นี่ที่สวิตมีหมาในเหรอลูก
หมาที่สวิตนะแต่มันอยู่ในบ้าน
โอ้ยรักษาให้ดีลูกเอ้ยแล้วจะเป็นยังไงบ้างอะนั่นน่ะ
โดนหิมะกัดหัวหอเปิดหมดเลยเหลือแต่สมองเนี่ยเห็นไหม
หลานย่า
เดี๋ยวเอาใส่ยาใส่ยาใส่
ยาห่อไว้ห่อไว้ห่อไว้จะได้เข้าล็อกโอ้ยมันหมักสมองหมูเลยนะ
ได้แล้วได้แล้วลูก
เจ็บไหมเป็นไงลูกเป็นไงลูก
แซ่บเดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หายลูกโอ้ยเดี๋ยวให้มันสมานแผลกันได้ดีก่อนเดี๋ยวมัน
เอาอะไรมาใส่แสบจริงๆเลย
แอลกอฮอล์
อาทิตย์
เอ้าอะไรอ่ะ
ทำอะไรน้องฉันเนี่ยโอ้ยเป็นยังไงบ้างน้องพี่ไก่ เป็นอะไรบ้างไก่ไก่เป็นอะไรบ้างเจ็บ
นี่มั่วหรือเปล่าจ๊ะคนนี้ชื่อไข่ไก่อยู่นู่นจ้ะ
เดี๋ยวไข่อยู่ข้างไหน
ไข่อยู่ข้างนี้
ไข่อยู่ข้างนี้อ๋อ
ไก่อยู่ข้างนี้แล้วสรุปแล้วจะอยู่กับไก่หรือจะอยู่กับไข่
งั้นพี่อยู่ข้างไข่นะ
อยู่กับไก่กับไข่
อยู่กับไข่พี่ขอโทษนะไข่นะที่เมื่อก่อนอ่ะพี่ไม่เคยยอมรับน้องทั้งสองคนว่าเป็นน้องของพี่แต่ตอนนี้พวกพี่สำนึกได้แล้วว่ายังไงซะเลือดก็ข้นกว่าน้ำ
นี่ไก่กับไข่ฟังนะตาจะบอกว่าเจ้าน่ะเป็นพี่น้องต่างมารดาหรือว่าต่างแม่กันกับเนี่ยสองคนเนี้ย
ต่อไปนี้นะเราก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวพี่จะดูแลน้องทั้งสองเองพี่จะพาไปอยู่บ้านบางแค
โอ้ ไข่ของยาย
จะบ้าแล้วของยาย ไข่ของตาต่างหาก
ไข่ของยายที่กับฉันเลี้ยงกับฉันมา
ยายต้องไก่
เอาละเอาละจะไข่ของใครก็ช่างแต่ต่อไปนี้เราจะไม่แยกจากกันแล้วเนาะน้องรักของพี่
พี่น้องรักกันก็ดีแล้วล่ะลูกเอ้ย
อ้าวคุณอภิกาคุณอรไทยแหมอยู่นี่ก็ดีแล้วครับเพลินผมมีการ์ดมาแจก
อะไรนะคุณมีการ์ดมาแจก
ครับ
ดีเลยค่ะฉันมีผ้าป่ามาแลกค่ะ
คนละอย่างกันมั้ง
เก็บไว้ก่อนครับเพลินว่าการ์ดที่ผมมาแจกเนี่ยมันเป็นการ์ดแต่งงานครับผมอยากจะเรียนเชิญคุณอภิกากับคุณอรไทยไปงานแต่งงานของผมระหว่างผมกับคุณเกณฑ์ หลงครับ
ขอบคุณนะคะแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะคุณเขมชาติกับคุณเกณฑ์หลง
ไม่รู้เป็นไรไอ้ที่ตรงนี้พอยืนแล้วมันดูแป๊กๆไงไม่เข้าใจ เหมือนมีใครมาเล่นอะไรแป๊กๆอยู่บริเวณนี้ไว้ก่อน
เนี่ยเลยย้ายที่อยู่กันเลย
คุณลุงคุณป้าครับผมได้เจอคุณลุงคุณป้าตั้ง10 ปีเป็นไงสบายดีไหมครับ
อ๋อก็สบายดีค่ะแต่พอไม่สบายกินยาสักพักก็หายค่ะ
ไม่ผมหมายถึงว่าไม่ได้ถึงอาการหมายความความเป็นอยู่สบายดีไหมครับ
อ๋อความเป็นอยู่ก็สบายดีนะคะพอเช้าก็ตื่นพอมืดก็นอนนะคะ
ครับผมก็ตกลงสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
เอิญว่าวันนี้ผมจะเอาการ์ดแต่งงานเนี่ยมาแจกให้กับคุณวดีด้วย แต่ว่าถึงเขาจะออกจากงานผมไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับคือผมต้องการให้เขาไปร่วมงานลูกเขาจะไปหรือเปล่าครับ
อันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะคุณเข็ม ฉันจะไปงานมงคลสมสู่คุณ
สมรส
ฉันจะไปงานแต่งงานของคุณและที่สำคัญฉันจะไปกับ คุณเอื้อ
นี่คุณไม่มีความละอายเลยบ้างไงฮะเขาเป็นลูกของสามีคุณนะ
อ่ะไม่เห็นจะแปลกเลยแปลกตรงไหนคะเวลาแต่งงานแล้วได้ทั้งพ่อทั้งลูก คุณไม่เคยได้ยินเหรอมันซื้อของไงเวลาซื้อของอ่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งว้ายคุ้มจะตาย
เดี๋ยวผมว่าใจเย็นๆก่อนดีกว่านะก่อนที่เรื่องนี้เนี่ยมันจะบายปาน ใจเย็นๆนะทั้งสองคนก่อนที่เรื่องนี้มันจะวุ่นวายไปกันใหญ่โตเอาอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกความจริงให้คุณเขมรับรู้
คุณ จะพูดเหรอ
คุณหนูเล็กเนี่ยเขาแต่งงานกับคุณพ่อผม แต่ว่าแต่งกันเพียงในนามเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยเขายังไม่มีอะไรกันหรอกครับ
เพราะอะไรอ่ะ
จริงๆอ่ะคุณเขมชาติจริงๆแล้วหนูเล็กอ่ะเขาแต่งงานกับพ่อดิฉันเพราะว่ารับจ้างดูแลเด็กสองคนนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่ทำไมคุณจะต้องรับจ้างแต่งงานด้วยฮะ
คือตอนนั้นน่ะครอบครัวของเราเนี่ยล้มละลาย หนูเล็กเนี่ยกาก้าคนเนี่ย
คนละคน อันนั้นหนูเล็กกากา
หนูเล็กคนเนี้ยเขาก็ยอมสละตัวเขาเพื่อไปแต่งงานกับเจ้าสัวเพื่อจะได้กอบกู้ให้ครอบครัวเราอยู่ได้อย่างสบายไง แต่ไม่มีอะไรกัน
ไม่มีอะไรกัน
ไม่มี
แต่งแค่เพียงในนาม
จ้ะ
หมายความว่าได้แต่ภายในภายนอกยังไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทั้งภายในภายนอก
ไม่มีอ่ะ
คุณทำอย่างนี้ได้ไงฮะนี่แสดงว่าที่คุณทิ้งผมไปก็เพราะว่าด้วยเหตุผลนี้เหรอ
เอาละเอาละนี่ ฉันว่านะปล่อยให้คู่รักเขาเคลียร์ปัญหากันดีกว่าเราไปเล่นข้างนอกดีกว่านะไก่กับไข่
ไม่ไปไม่ไปไก่กับไข่จะอยู่กับแม่หนูเล็กคนเดียว
เดี๋ยวใจเย็นไก่ไก่ใจเย็นลูก ฟังนะตอนนี้ถึงเวลาแล้วแม่เนี่ยเป็นแม่ของลูกอีกต่อไปไม่ได้หนูจะต้องไปอยู่กับพี่ๆเขาเข้าใจไหมลูก
ไม่ไป
ไม่ได้ แม่ต้องอยู่กับหนูยังไงหนูก็ไม่ยอมหนูจะซุกออกอกแม่หนูรักแม่จริง
ๆเดี๋ยวกัน
แม่จ๋า
จ้า
ฮาลาแม่จ๋า
โอ้ยพอแล้วลูกแม่เนี่ยอดทนมานานเนี่ยไปเล่นกับคนอื่นเถอะ
ไม่ไป
ไปเถอะ
ใจเย็นๆใจเย็น
นี่ แล้วทำไมคุณไม่บอกความจริงกับผม
นี่เดี๋ยวเข็ม คุณจะเอายังไง แฟนเก่าคุณอะไม่ได้มีลูกมีสามีอย่างที่คุณเข้าใจ คุณจะกลับไปคืนดีกันหรือเปล่า
ใจเย็นค่ะคุณเกณฑ์ ยังไงฉันกับคุณเขมเนี่ยคงไม่กลับไปคืนดีกันหรอกค่ะเขาเรียกว่าสายน้ำไหลไปแล้วย่อมไม่ไหลย้อนกลับมาแม้วันจะมามากสักแค่ไหน
ผมไม่เชื่อหรอกผมรู้ว่าคุณยังรักผมถ้าคุณไม่รักผมคุณจะยอมผมเหรอที่อยู่ในเต็นท์กลางหิมะสวิตเซอร์แลนด์
ฮะ อะไรนะ หมายความว่าคุณสองคน featuring กันแล้วเหรอ คุณนี่มัน เลวจริงๆเข็มคุณหลอกฉัน เธอก็เหมือนกันร่วมมือกันหลอกฉัน คุณด้วย
เดี๋ยวครับคุณเกณฑ์ผมไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยครับเนี่ย
ลืม
ตบผมทำไม
โทษทีค่ะ เมื่อกี้นี้เขาเรียกว่าโดนลูกหลงค่ะ
อ๋อ คนมันโมโหนะเอาอย่างนี้ในเมื่อหนูเล็กยังรักคุณเข็มเขาอยู่ก็บอกเขาไปตรงๆเลยคุณก็เหมือนกัน ต่างคนต่างยังรักกันอยู่ทำไมไม่บอกตกลงปรงใจกันไปล่ะครับจะได้จบเรื่องนี้สักที
ทำไมพูดงี้ล่ะคะ
อันนี้ลูกหลงอีกแล้วครับ
ไม่ลูกหลงอ่ะอันนี้ตั้งใจตอบเลยแหละ
อันนี้ตั้งใจ
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
เอาคืน
เอาคืนเหรอ
เฮ้ย อุ้ย
เสียงอะไรคุณ ฮะ อะไร
ทำไมได้ยินข้างเดียวเดี๋ยวนี่เอาคืนเหรอ
อันนี้เอาจริงไว้
โอ้โห แล้วมาครึ่งๆเอาฮะใจเย็นๆตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่ผมขอขอบคุณคุณหนูเล็กด้วยและเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณที่คุณเลี้ยงไก่กับไข่น้องชายผมมาด้วยดีตลอด ตอนนี้ผมจะขจัดตัวปัญหาให้คุณเอง
ฮะ
ผมรู้แล้วตัวปัญหาของคุณสองคน <laughs> อ้าวยังจะยืนขวางลำเขาอีกอีดำเนี่ย ไปได้แล้ว
ไปไหนอะ
ไปไหนล่ะเกะกะอะไรพระเอกนางเอกเขาจะจบเรื่องอยู่แล้วมายืนขวางทำไม
ฉันไม่ไปอะ
ยังไม่ไปเหรอไม่ไปนะ เกล็ดเต็มตัวเลยมึง ขอเวลาไปขอดเกล็ดมันออกก่อน ตัวปัญหาจบแล้ว เดี๋ยวผมจัดการเอง
ขอบคุณมาก เอางี้ดีกว่าครับผมว่า
เรามีอะไรจะพูดกันอีกล่ะ
ยกโทษในความโง่เขลาของผมนะครับ
คุณเข็ม จริงๆแล้วอะ ฉันควรจะต้องขอให้คุณยกโทษให้ฉันมากกว่าเพราะว่าฉันเป็นคนที่ทิ้งคุณไป
ผมก็รู้นะครับว่าคุณไม่ผิดแล้วผมก็ให้อภัยคุณแล้วคุณล่ะครับจะให้อภัยผมหรือเปล่าครับ
ความรัก ชนะทุกอย่างค่ะ เมื่อมีความรักฉันก็ย่อมให้อภัยคุณค่ะ
แต่งงานกับผมไหมครับ
อุ๊ย ขอเลยเหรอคะ ขอคิดนิดนึง ค่ะ
ทำไมคิดเร็วจังล่ะครับ
ฉันคิดมาตั้งแต่ฉากแรกแล้ว
ตกลงแต่งงานกับผมนะครับ
อุตะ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 มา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  เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว แต่งสิคะ
ดีใจครับที่คุณรับปากว่าจะแต่งงานกับผมครับ
<laughs> ฉันจะเข้าพิธีผสมพันธุ์กับคุณค่ะ
พิธีสมรสครับ
อ๋อสมรสกับคุณค่ะ
ตกลงแต่งงานกับผมนะครับ
แต่งค่ะ
โอ้
เอามาโอ๊ย
อะไร โอ้ยอะไรเนี่ยฮะไก่กับไข่
ทำไมครับ
นี่ละครก็จะจบแล้วพระเอกกับนางเอกเขากำลังจะสวีทกันอยู่
จบไม่ได้ครับจบไม่ได้
จะจบไม่ได้ยังไงละครเรื่องอย่าลืมฉันฉากจบจะต้องพระเอกกับนางเอกกอดกัน
ใครกับใครใครกับใครพระเอกนางเอก
ติ๊กกับแอนอย่าลืมฉัน
ดังนั้นเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนจากอย่าลืมฉันมาเป็นละครเรื่องอย่าลืมไก่กับไข่จบแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้ต้องเอาไข่ขึ้นก่อนอย่าลืมไข่กับไก่
ไข่กับไข่
ไข่กับไก่
ไก่กับไข่
ไข่กับไก่ไข่กับไข่ไข่เอาไม่เอาไม่ต้องเอาไข่กับไก่
เอาไก่ขึ้นก่อน
เอาไข่
เอา